สวัสดีครับ Tn Homecarp นะครับ วันนี้ผมมาขอแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ Tn Filterbot รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ได้มีการปล่อยออกมาให้ลูกค้าได้สั่งไปลองใช้งานกันดูนะครับ แล้วก็ผลตอบรับต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะฮะการใช้งานจริงนะครับ ของบ่อของผมเองนะครับ ที่ผมมีการเลี้ยงแบบอัดอาหารแล้วก็ปลาค่อนข้างเยอะนะครับ ในบ่อประมาณเกือบสองตันนะครับ ปลาประมาณสามสิบกว่าตัว นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ว่าน้ำในบ่อค่อนข้างใสมากนะครับ ใสจนเห็นตัวปลาเห็นพื้นบ่อนะครับ นี่ครับ ระบบตอนนี้ทำงานหัวฉีดกำลังทำงานนะครับ จะมีไฟบอกสถานะการทำงาน เป็นระบบหัวฉีดคู่นะครับทำงานแยกอิสระนะครับ ฉีดล้างแผ่นตะแกรงนะครับ ได้สะอาดหมดจดนะครับ แล้วก็กินขี้ปลาเรียกได้ว่า กระจุยกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่ากินขี้ปลาคูณสองนะครับเอ่อเหมาะกับมือโปรนะครับ ในการเลี้ยงปลาคาร์ฟไปเลยนะครับ ใครที่เลี้ยงปลาแบบอัดอาหารนะครับ ของเสียในบ่อเยอะๆ แนะนำนะฮะ ใช้รุ่น Tn Filterbot Pro Series ตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับ เน้นย้ำว่าของผมบ่อผมนะฮะ ผมไม่ได้ใส่หลอด ยู วี ด้วยนะครับ ใช้เวลากรองนะครับ จากตอนแรกๆ ผมทำการทดลองคือปล่อย ปิดระบบกรองเดิมนะครับ แล้วก็ให้ปลาขับของเสียออกมานะครับ เป็นเวลา ห้า วัน น้ำก็ค่อนข้างขุ่นคักเลยทีเดียวนะครับ ทั้งตะไคร่น้ำทั้งขี้ปลาอะไรฟุ้งไปหมดนะครับ แล้วก็หลังจากติดเจ้า Tn Filterbot ในรุ่นของ Pro Series ไปประมาณ ห้า วัน นะครับ ผลที่ได้ก็เนี่ยฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันนะ ผมจำจำไม่ผิด คือผมลองทดสอบแบบไม่ใส่หลอด ยู วี ดูนะครับ แต่ถ้าพวกน้ำเขียวๆเยอะๆเนี่ย ถ้าใส่หลอด ยู วี ก็ จะช่วยให้น้ำใสได้เร็วขึ้นนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมทำแบบว่าไม่ต้องใส่หลอด ยู วี เลยนะฮะ แต่ว่าในชุดนะฮะชั้นล่างสามารถใส่หลอด ยู วี ลงไปได้นะครับ แต่นี่ผมทดสอบแบบเอาแบบบ้านๆเลย เอาแบบประสิทธิภาพจากกองโดยเฉพาะเลยนะครับ ว่าเอาอยู่ไหมนะครับ ก็ผลที่ได้ ให้ดูด้วยด้วยตาเพื่อนๆเองนะครับ ดูครับ อันนี้ใสมากนะครับ ใสจนถึงเห็นสะดือบ่อด้านล่างเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ ตอนนี้ก็หัวฉีดมีการทำงานนะครับ ไฟแสดงสถานะขึ้น เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูด้านในก่อนนะครับ อ่า ด้านในก็จะมีเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับ กันน้ำกระเด็นนะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้ ให้เพื่อนๆดูนะครับ หัวฉีดของเรานะครับ ออกแบบดีไซน์ สวยงามนะครับ แล้วก็ ถอดออกมาล้างนะครับ โดยการดึงคันโยกขึ้นแค่นั้นนะฮะ แล้วก็ดึงแผ่นตะแกรงมาล้างนะครับ หัวฉีดเราสามารถปรับได้หมุนขึ้นลงซ้ายขวานะฮะ นี่ครับ สังเกตดูนะครับว่าขี้ปลา หนึ่งชั่วโมงก็จะมีของเสียประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นร่องระบายน้ำนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูตอนระบบทำงานกันนะครับ น้ำก็จะมีการกระเด็นขึ้นมานะครับ เราถึงต้องมีเป็นแผ่นอะคริลิกนะครับ ไว้คอยปิดเพื่อเพิ่มความสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเราจะดูระบบทำงานเนี่ยจะได้ไม่กระเด็นเข้าหน้าเรานะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพัฒนาจากรุ่นก่อนนะครับ เป็นรุ่นเรียกได้ว่าเป็นตัวตัวท็อปของรุ่น Tn Filterbot เลยนะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นรุ่นกลางนะครับ ก็เหมาะกับบ่อเลี้ยงทั่วไป แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยสำหรับใครที่เลี้ยงปลาแบบมือโปรมืออาชีพนะครับ ต้องใช้เป็นรุ่น Pro Series ตัวนี้นะครับ จะตอบโจทย์กว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันเอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานของหัวฉีดนะครับ อย่างนี้ก็ใกล้จะได้เวลาครบครบชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ดูของเสียนะครับ อ่า หัวฉีดก็ทำการฉีดนะครับ ผมปิดไว้ก่อน อ่า จะมีไฟแสดงสถานะขึ้นนะครับ ว่าหัวฉีดหนึ่งกำลังทำงานอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็เป็นท่อน้ำทิ้ง อันนี้ผมลองให้ดูนะครับ ว่าเศษของเสียเนี่ย ก็จะหล่นมาบริเวณตรงนี้นะครับ หัวฉีดเราสามารถปรับปรับฉีดได้นะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้เบื้องต้นหนึ่งนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวหัวฉีด สองจะทำงานต่อจากตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ หัวฉีดสองทำงานก็ นะครับ หัวฉีดแบบนี้นะครับ เราจะมีแผ่นอะคริลิกไว้คอยกัน น้ำกระเด็นนะครับ หัวฉีดสองทำงานครบนะครับ ไฟแสดงสถานะก็จะดับนะครับ เราก็จะมาดูกัน นะครับ ตรงนี้เราก็แค่เปิดขึ้นมานะครับ สังเกตดูแผ่น ตะแกรงนะครับ ก็ โดนคลีนออกไป ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะไปลงใน ร่องน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะให้ได้ดูนะครับ ว่าของเสียที่เมื่อสักครู่นี้ นี่ครับ เห็นเศษเล็กๆไหมครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ด้านหลังก็เหมือนชุดปกตินะครับ แต่ว่าสายน้ำดีท่อน้ำดีเข้าเนี่ยจะเป็นสองท่อนะครับ นะครับ ลูกค้าก็แค่เดินเดินท่อแบบนี้มานะครับ แล้วก็หาสายน้ำดีแบบนี้มานะครับ วัดตามขนาดความสูงของ ที่ที่จะวางได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวาล์วน้ำทิ้งนะครับ ก็ต่อแบบนี้ ด้านข้างก็มีช่องไว้สายไฟหรือว่าสายอากาศนะครับ ไว้ใส่เพิ่มจุลินทรีย์ได้นะครับ เพิ่มอากาศให้กับแบคทีเรียตัวดีนะครับ อ่า นี่ก็จบลงไปนะครับ ในส่วนของ Tn Filterbot นะครับ ในรุ่นของ Pro Series นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะกับบ่อสำหรับมืออาชีพกันเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้นะฮะทางเพจ Tn Homecarp อุดรธานีนะครับ ใครอยากได้กรองสวยๆ ดีไซน์สวยๆ แบบนี้นะครับ ออกแบบมานะครับสำหรับมือโปรนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ทางเพจ Tn Homecarp อุดรธานี วันนี้ขอบคุณมากครับ